นี่ฮาวสวัสดีไปเที่ยวจีนมานะคะ ที่ที่เราไปที่แรกก็คือเมืองโบราณตาลี่ค่ะ ไปถึง เราก็จะไปพักที่โรงแรมนี้เหมือนจอมยุทธเลยอ่ะเหมือนโรงเตี๊ยมไปถึงก็นี่เลยอันดับแรกที่อยากทานคือปาท่องโก๋พ่อบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก แล้วเก่าแก่เก่าแก่มาก เหลือชิ้นเดียวนะคะเพราะมันสี่ทุ่มแล้วตอนไปถึง แล้วก็เราก็เอากับสัมภาระไปเก็บเนาะแล้วก็ออกมาเดินเล่นที่เมืองโบราณตาลีก็จะมีซุ้มประตูแบบเนี้ยนะคะ ประตูเมืองแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ของขายจะบอกว่าเป็นกิโลเลยคุณ แล้วก็น่าซื้อน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ เราก็เดินเล่นกันเลยแหละสองคนพี่น้องนะคะ ไปนี่อันนี้โฟโคมไฟสวย เดินเข้าไปถ่ายไปแล้วฉันก็ปวดฉี่นะ วิ่งออกมาหาห้องน้ำห้องน้ำเขาก็มีให้ตลอดระยะทางนะคะ แยกชายหญิง อ่า แล้วก็มืดๆน่ากลัวนิดนึง เชื่อไหมว่าตอนเดินอยู่อะประมาณสี่ทุ่มกว่าเดินไปจนสุดถนน ไปถึงเที่ยงคืน พอขากลับทุกร้านที่กำลังเปิดอยู่ปิดพร้อมกันเลยค่ะ เดินมืดๆกลับมาเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะของเมืองโบราณตาลี่ที่เปิดถึงเที่ยงคืน ไฟก็จะสวยๆ
เออฉันจะบอกว่ามันอร่อยมากหวาน
นี่ค่ะสตรอเบอรี่หวานมากฉันนี่วิ่งชาร์จเลยซื้อมาเยอะมาก
ฮัลโหล
มี robot ขายไอติมด้วยนะ เมืองโบราณเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องการท่องเที่ยวของวันถัดไปให้ฟังค่ะ